สวัสดีค่ะ หมูหมูขึ้น ป้าจ๋าพามาเลาะ เดี๋ยวหาว่าป้าจ๋าตั๋ว มื้อไถนาป้าจ๋าบ่ได้มาหั้นนะ นี่ สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ หม่องป้าจ๋ามาหาเก็บหน่อไม้ อันนี้ก็ได้หลายเติบ แต่ป้าจ๋าบ่ได้ถ่ายในกอเด้อ เนื่องจากมันบ่งามคือรอบพุ้น ป้าจ๋าเลยบ่ได้ถ่ายในกอ ฟืนก็สะออนแท้ป้าจ๋า จำได้บ่ ผู้ส้นมุมพู้น ที่ป้าจ๋าถอนกก ถ้าวันอาทิตย์เกิดว่าป้าจ๋าเลิกงานเร็วได้มื้อนี้ค่ะ บ่ไปไกล บ่ไปไกล ป้าจ๋าไปแค่สุพรรณ บ่ได้ไปไกล บ่ได้ไปไกล บ่ได้ไปไกลเด้อค่ะ ป้าจ๋ามาแค่สุพรรณ ก็เลยกลับมาเร็ว ป้าจ๋าก็เลยมาเลาะกอหน่อไม้ไปต้มไว้ ต้มใส่ตู้เย็นไว้ ยามเฮาอยากแกงอยากกินกะ เพราะว่ารอบก่อนได้หลาย ได้ครึ่งหม้อ ป้าจ๋าก็ยังอยู่หน่อยนึง อันนี้ป้าจ๋าก็สิเก็บต้มไว้เรื่อย ต้มไว้เรื่อย ไผมากะได้กินแบบนี้หั้นนะจ้ะ ป้าจ๋าพามาเลาะส่ำนี้เนาะมื้อนี้ค่ะ มาเบิ่งว่าจำได้บ่ เพิ่นหว่านข้าวแล้ว รอบก่อนที่ป้าจ๋าพาไปเฮ็ดแปลงกกเนาะ อันลอกคลองกก อันนี้ถ้าเป็นวันอาทิตย์ป้าจ๋าบ่ได้ไปไส ป้าจ๋าสิไปเลาะคลองเดิมให้เบิ่งอีกเด้อจ้ะ ให้เบิ่งอีกว่ามันบ่ให้คิดฮอดบ้านเฮาได้จั่งใดเนาะจ้ะ โอ้ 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 สะออน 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 ป่าหน่อไม้ที่ป้าจ๋าหา อันนี้ทาง จนไปสุดโรงงานที่เห็นแต่หลังมันหั่นล่ะจ้ะ อันนั้นของเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นเสีย โอ้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณเด้อเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ จำได้บ่น้อ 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 ตอนที่ป้าจ๋าถ่าย ตอนที่ป้าจ๋าถ่ายอัน ลอกคลอง ลอกคลอง ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดอันหว่านข้าว มื้อวานป้าจ๋าบ่ได้มาถ่าย มื้อวานป้าจ๋าบ่ได้มาถ่าย มุมปูน มุมโห เห็นบ่เนาะ โอ้โห น่ะ ต้นจำปา ป้าจ๋า คลอง มุมนั่นแหละจ้ะ มุมนั่นแหละ นี่ ป้าจ๋ามาให้เบิ่งเพิ่นหว่านข้าวจ้ะ จากลายตาเด้อ ป้าจ๋าถ่ายได้อยู่เด้อ เขียวไปเบิดเลยจ้ะ นี่ กำลังเขียวดินบ้านเฮาเอิ้น กำลังเขียวดิน ป้าจ๋าก็มาเก็บหน่อไม้จ้ะ หากบ่ได้ถ่ายในกอมัน เพราะว่ามันเก็บหลายรอบ นี่กอหน่อไม้ ขนาดเฮาเพิ่นถ่ายไปแล้วยัง ฝั่งผู้เจ้าของผู้ใด เฮาบ่ได้ขออนุญาตเพิ่น โอ้ย คืนหัวป้าจ๋าก็มาขุดอยู่เด้อ กำลังเคี่ยวดินนะจ๊ะ กำลังเคี่ยวดินเด้อ ป้าจ๋าสะออน อันนี้มาถ่ายช่วงที่แบบว่า เพิ่นหว่านข้าวเด้อ อันนี้ ตอนเพิ่นไถป้าจ๋าบ่ได้มาเด้อจ้ะ ตอนเพิ่นไถป้าจ๋าบ่ได้มาเด้อ ตอนเพิ่นไถป้าจ๋าบ่ได้มา ก็เลยเก็บภาพอันนี้มาให้เบิ่ง ป้าจ๋าคือบ่มา ถ้าป้าจ๋ามาก็คือสิได้คลิปงามๆ เลยล่ะค่ะ ป้าจ๋าสะออนรถไถเพิ่นหั้นนะ รถไถนาเพิ่นหั้นนะ ถ้าไปบ้านป้าจ๋า ที่แบบงามเลยนะ ป้าจ๋าก็เฮ็ดแบบ ป้าจ๋าเก็บเกี่ยวคลิปสั้นๆ มาฝาก แม่หมี แม่หมี โอ้ย ป้าจ๋าบ่ได้อันนั้นเด้ แม่มูมูของป้าจ๋าเนี่ย โอ้ ลงไปคุณยายเห็นคุณยายสิฮ้าย แล้วป้าจ๋าพามา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ